วันแรกของวันวันแรกของการเก็บแตง
เล็มแตงนะคะ
วันแรกของวันเก็บแตงเก็บแตงวันแรก มันก็เก็บได้น้อยไง
เจ้าของสวนแตง
อืม
สาวสวนแตงนะคะ ว้าไม่ได้น้อยนะเนี่ย
ยังเป็นที่โคนอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยลูกโอ้ยสวย นี่ ขับรถขับรถ
อันนั้นก็เก็บได้เหรอ ได้แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะโต การเก็บแตงนะคะ มาชมกัน
อันนี้เรากินได้ตำได้ใช่ไหม
ได้
วันนี้เราจะทำเมนู ตำแตง
ทำยังไง ตำแตงเมื่อวานผัดแตง
เมื่อวานผัดแตงวันนี้ตำแตง ป้า
ยังลูกมันยังไม่มันกำลัง
โอ้ลูกใหญ่
ออก
ลูกใหญ่มาก
มันเก็บลูกใหญ่ เก็บลูกใหญ่
ดูเถาอะ ออกมา
เขาเดี๋ยว
เขายังเล็ก
อีกแล้ว
ต้องมาเก็บเดี๋ยวก็มาเก็บเขาอยู่แล้วนี่ใครทำโคนของน้องทำไปนะ เดี๋ยวจะมาเก็บเขา
อ่ะ เหลืออีกหกแถวนะนะ
ได้สองลูกค่ะต้นนี้ ต้นนี้ได้สองลูกนะคะนี่นี่
เล็มมาแรก
ลูกสวยๆ
พาด
โอ้ยดู โอ้ยดู สวยงามไหม
สวยงาม
ลูกออกยาวๆ
เก็บไปนี้แม่ส่งเลยหรือว่าเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนเพราะว่ามันเข้าพรรษาเดี๋ยวมันจะถึงราคาไม่
ปกกัน
ไป เขากำลังงานเข้าพรรษา
ติดงานเข้าพรรษา
เจ้าจะลืมทำปกเด้อ โอ้
ของแม่นะ
คลิปอะไร คลิปยาวหรือคลิปสั้น
คลิปยาวของแม่
อ๋อ ปกเด้อ
เดี๋ยวจะไปตัดเป็นคลิปช็อต
ตอนตอนสุดท้ายก่อน
เดี๋ยวจะไปตัดเป็นคลิปช็อตให้ด้วย
เออตัดได้ไม่ใช่เหรอ ตัดเอาตรงขอบเด็กนะ เด็กตรงไหนวะ
เห็นพี่ไหมพร้อมกัน
นะ
เดี๋ยวจะเห็นกัน นี่ยังเก็บไม่ได้
มีไหมเนี่ยตรงนี้มีไหม โอ้โหดูลูก ยังแงะได้ลูกเดียว